สามีภรรยาฟ้องแย่งการใช้อำนาจปกครองบุตร ใครจะได้ <coughs> มีการฟ้องกันต่อศาลเยาวชนและครอบครัว สามีซึ่งรับราชการเป็นทหาร ภรรยารับราชการเป็นครู ซึ่งมีบุตรด้วยกันสองคน <coughs> ขณะยื่นฟ้องนั้นบุตรคนแรกอายุ 19 ปีกว่า แต่มาตอนที่มีการไกล่เกลี่ยหรือสืบพยานบุตรอายุ 20 ปีบริบูรณ์ <coughs> ซึ่งศาลก็ได้วินิจฉัยว่าบุตรอายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้วนั้น การใช้อำนาจปกครองบุตรศาลไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยให้เป็นหน้าที่หรือเป็นความตกลงของเด็กคนนั้นว่าจะอยู่กับบิดาหรือมารดา ส่วนอำนาจปกครองของผู้เยาว์ซึ่งเป็นน้องอีกคนหนึ่งอายุ 18 ปีศาลก็ได้วินิจฉัยว่า <coughs> บิดานั้นรับราชการ แม้บิดานั้นจะมีเงินเดือนมากกว่าภรรยา แต่บิดานั้นรับราชการซึ่งออกไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งภายนอกและภายในกรม บางครั้งต้องไปทำงานรับราชการภายนอกเป็นเวลาถึง 2 เดือน แล้วนำบุตรดังกล่าวนั้นไปฝากไว้กับญาติให้ดูแลแทน <coughs> ซึ่งบิดานั้นยังไม่มีความพร้อมในเวลาที่จะใช้ในการดูแลบุตร ซึ่งการดูแลบุตรดังกล่าวนั้นต้องให้ฝ่ายหญิงซึ่งเป็นมารดานั้นดูแลได้ดีกว่าฝ่ายชายซึ่งเป็นบิดา และฝ่ายหญิงนั้นแม้จะมีหนี้สินอยู่มาก รายได้ยังไม่เพียงพอ แต่ฝ่ายชายซึ่งเป็นบิดานั้นจะต้องเข้ามาช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดู ศาลก็เลยมีคำพิพากษาให้ฝ่ายชายนั้น <coughs> ชดใช้ค่าเลี้ยงดูให้กับเด็กฝ่ายหญิงเดือนละ 4,000 บาท และให้มารดานั้นเป็นผู้เลี้ยงดูบุตรดังกล่าว หากท่านมีปัญหาสงสัยปรึกษาได้นะครับ สวัสดีครับ